Come and get it.
ระเบิดนะครับ อาจจะเห็นเราลุมเขาก่อนเพราะว่ามันมาแค่คนเดียวนะครับ ไอ้เหี้ยแล็ก
แล้วมันก็ออกเชื่อกู มามึงไปวางจุดไหนกันดี
กูไม่รู้กูลอยได้ด้วย
เอไหมเอไหมเก็บเสียงหน่อยสิ
ช่างมาก
เพราะว่าสองบ้างแม่งฟังเสียงไม่เป็น
กูว่าฟังเป็นว่ะ หรือแม่ก็ยังไม่เป็น
เนี่ยนะจุดวางระเบิดมึงอะ
เนี่ยก็เป็นสองบางที่ฟังเป็น <laughs> มึงวางเลย
บ๊อบแพทซิ Patrick
Bomb has been planted.
ตอนนี้มันไปงงที่บีแน่เลย โกโกโกเอ้ยมาแล้วตัวนึงมาแล้วมาแล้ว
มันก็มีอยู่ตัวเดียววะวะ
<laughs> โอ้ยเฮีย
เฮ้ยแม่งเก่งว่ะแม่งเก่งว่ะไอ้สไตล์แก๊งบอยอีกอะ
โอ้ยกูไม่วางระเบิดแล้วกูไปฆ่ามันแล้ว
ชม ชมฮอนชมฮอนจริงจริงจริง
เลือดกู110เองอะ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เฮ้ย
โอ้เอาเด
คุย
มึงอยู่ไหนวะ
มันอยู่ตรงนั้นอะ
ดับ
กูฆ่าแม่งต่อดีกว่าไอ้สัตว์เฮ้ยอี
ไอ้ปืนอะไรวะ
ใช้
ใช่เหรอ
อักที่กากที่สุดในโลก
เอาจริงๆมันใช้ปืนอะไร อะไรอ่ะ
อักที่แม่งออกใหม่นะ ยิงกูดิยิงกูดิเออจ้าจ้าจ้า
ทุ่มเพชรช็อต
Headshot.
เออคือ
รู้ได้ไงวะ <laughs> กิมมึงรู้ได้ไงวะ
เก่งว่ะล่ะ รอบต่อไปไปช่วยน้องเขาดีกว่า
ไอ้สัตว์
น้องหรือพี่วะเฮ้
ถามก่อนดิว่าแม่งอายุเท่าไหร่ ไอ้สัตว์มึงอยากโดนอีกดอกเหรอ
Headshot.
เฮ้ยมึงอ่อนๆให้เขาหน่อยเขายังไม่ได้สักคะแนนเลยเดี๋ยวเขาออกเดี๋ยวกูไม่ได้เล่น
กูทนไม่ไหวไงมัน headshot กูอ่ะ เฮ้ย
เอามึง อ่อนได้อ่อนๆให้เขาหน่อยเอามีดวิ่งเข้าไปไล่เฉาะเขาก็ได้ไหม
กูเอาปืนพกไล่เฉาะแม่งเลย
มึงพกเฉาะได้ด้วยเหรอวะ
ก็ปืนพกกูมันมีมีดด้วย มึงไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันไปบีเปล่ามันไปเอเปล่าวะ เดี๋ยวกูไปคุมบีเองก็ได้ อ้าว
Red team win.
กูว่าอะไรสัตว์
<laughs>
เฮ้ยมีคนใหม่มา
<laughs> ลองว่าหนูลองว่าสามบังด้วยลองว่าหนู โอ้โหเชี่ยคิดถาวร อัตรา headshot มั่ง14เองเว้ยคิมไม่ต้องกลัว
กดเลยครับ อ้าว
อ้าว
เตะทำไมวะ มึงไปเตะเขาออกทำไมวะ
กูไม่ได้เตะไอสัตว์
นิสัยไม่ดีเลย
ดูตัวดีกว่าทำไมกูกาจังวะ กูว่านึกว่ากูมีตัวแดงอยู่นะ
นิสัยแม่งไม่ดีอ่ะมึงไปเตะเขาออก มามึงเจอกูดีกว่ามึงไปฝั่งนู้นเลยค่ะ
มา โอ้โห มึงไม่มีตัวสีฟ้าดิถึงมึงไม่ไป
กูเม
เหรอ
แต่อยู่ตรงนี้กูเก่งกว่าไป ครับ
เอา
เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน
เดี๋ยวกูจะลองว่ามึงโปรให้ดูเลย
แล้วแต่มึง
กูจะพิมพ์เลยโปโปโป
โอ้ professional
ใช่ professional นะครับจังหวะนี้
จอวอนี้
อันนี้พี่ด่านนี้เป็นศูนย์การค้าใหญ่ตั้งอยู่ในใจเมืองฟิเลปเปิลกำลังตกอยู่ในภาวะอะไรการเงินอะไรไม่รู้นะครับก็รัฐบาลของเอาเงินสนับสนุนทางด้าน ด่านนี้ให้เป็นการต่อ การควบคุมประเทศนะครับของประเทศฟิเลปเปิลนะครับ น่าเป็นไงกูเจาะจงด่านนี้ได้โอ้โหกูเก่งมั้ล่ะ
อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง วาเว
ลำพังลำพัง
ไม่มีเธอฉันเดียวดาย วาเว
มีใครจะติดต่อซื้ออะไรไหมครับ มึงอยู่ไหนวะ ไอสัตว์มึงวางเอ
คนเดียว
อยู่เพียงคนเดียว มึงวางเอจริงด้วยว่ะ เอบ้านพ่อมึงสิไอสัตว์ตัวบีชัดๆ แล้วก่อนบีไปทางไหนวะ เฮียบีไปสักไกลเลย กูไม่ทัน กูไม่ทัน กูรู้ว่ากูไม่ทัน ช่างแม่งไอ้สัตว์ กูกด E ไม่ได้
โอ้ย กูมาใกล้ระเบิดพอดีกูตายห่าเลยล่ะ
กูกด E ไม่ได้ว่ะ กูกด E ไม่ได้อะเมื่อกี้เห็นศพเองด้วย มา กูคุม A แล้ว มึงมาดิแน่จริงอะ
Bomb has been planted.
คิดว่ามึงคุมที่ไหนล่ะ ไอ้เข้ม
เลยเหรอ
อย่าให้กูต้องเจอมึงนะ เออยู่ใกล้ๆกูด้วย ไอสัตว์อยู่ไหนวะ โอ้ยโป้
<laughs> Professional <laughs>
เดี๋ยวมีคนมาช่วยกูเดี๋ยวมึงก็ร้อง ไม้สัตว์กูคุมเอละ
แต่กูไปดีแล้วบ๊ายบาย
อ้าวเหรอกูตามมาบีแล้วไอสัตว์
<laughs>
คิดว่าทำไมเสียงลูกกระสุนมาจากบีวะ ใครวะอ๋อไม่ใช่
Bomb has been planted.
ไอ้เหี้ยมึงก็ขยันมากเออีกแล้วเนาะไอ้สัตว์เอ้ย เอมันเป็นจุดที่กูไม่ค่อยกล้าไปเลย เพราะมันเป็นตัวแรกของอักษรภาษาอังกฤษ มาประตูไหนวะ อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยโปมองทะลุ ไอเด็กโปมองทะลุ
ฟังเสียงอย่ามามั่ว
ไอ้เหี้ยไปเอแล้วรอบนี้กูกลัวเอชิบหายเลย รอเล่นกูอยู่บีเว้ย
แต่แล้วแต่มึง
มึงนี่ก็วิ่งไปเออีกรอบแล้วไอ้สัตว์ โอ้
มีเธออย่างเดียวแล
เดี๋ยวก่อนมันไม่ได้วิ่งมาเอนี่หว่า
ว้าเหว
กูไม่ต้องเดินให้มีเก็บเสียงให้สัตว์ ให้แม่งรู้ไปเถอะ
ว่ามึงมากู
อีถ้าอย่าเอาคุณนายยิงกู
<laughs> กูเดาชื่ออะไรเฉาะหลังมึงซะหน่อย
กูเห็นคุณนายอยู่เลย กูแบบตื่นเต้นยิงแม่งเลยปอ
<laughs>
เห็นคุณนายแล้วแม่งกลัวชิบหายเลย
กำลังจะวางในสัตว์
มากูไปบีอีกรอบแล้วไอ้สัตว์
บีบ้านพ่อเหรอตรงเนี้ย มึงเห็นป้ายมันมีเหรอวะ
เฮ้ย
ให้มันมีคนเข้าฝั่งใครวะ ฝั่งกู
ฮะ ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> สไตล์โดลูม
ตะวันตาตาตะวันตาอะไรด้วยไอ้เหี้ยอยู่ได้สัตว์กูขอยิงตะวันตาก่อน ไม่มาเป็นไก่ให้กูเอ้ยมึงอะอยู่นิ่งๆไอ้ตัวเนี้ยอยู่นิ่งๆ
ตอนตาสู้เขาลูก
เฮ้ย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 
ลูกใช้ปืนเฮียอะไรของลูกเนี่ย
มันใช้ปืนอะไรวะ
ไม่รู้
K2 อะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเคทูอ่ะ มันใช้ปืนอะไรวะ
แม่งถือ K2 มึงจบอะ
มันถือเอ้ยมันอยู่นิ่งให้กูด้วยวะ AK ป่ะวะ
ใครวะ โอ้ยเหี้ย
โดนดิครับพี่
มันเล่นอักซีอีสปอร์ตไล่คิมนะ แม่งเอ้ย กูโดนลมกูยังจะแพ้ได้อีก
โอ้ลั่นเลย
หนึ่งหัว หนึ่งหัว
เอาเลยครับพี่เอาเลยเอาเลย
อย่ามาโปล็อกหัวใส่กูนะไอ้ดอก
มึง ปาระเบิดยังไงของมึงนะฮะ AK จริงด้วย
ปาเข้าไปมึงออกมาเจ็บเจ็บแปลว่ามึงยังอยู่ แปลว่ามึงยังอยู่
เจ็บเหี้ยอะไรล่ะไม่โดนเลย ไอ้เหี้ยเลือดเหลือสอง
ตายไหมหนูอยากตายไหม แม่งวางสีฟ้าเปล่าวะ ไม่วางเว้ย
มันยังไม่มีซีไฟเลยเห็นไหม
มันไปไหนแล้ววะเฮ้ยเหี้ย
ยิงมันเลยพี่ นั่นไงตายห่าไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ยสไตล์เก่งครับ
กูไม่เก่งหรอกไอ้สัตว์ เมมึงกูเลยกลัว มา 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 ไอ้สัตว์ออกมาทางเดิมอีกแล้วนะมึงอ่ะ
<laughs> ข้ามเลยตะวันตา
เอานี่ไปแดก เอา
มันไม่โดนสักนิด ข้ามมันเลยพี่
มึงอยู่ไหนวะ
มึงอะอยู่ไหน
มึงลองออกมาดิแล้วมึงจะเห็นกู
มึงอะออกมาก่อน
เดี๋ยวก่อนมึงออกประตูขวาเลยมึงออกประตูซ้ายโอ้ยเชี่ยตะวันเห็นกูแล้วตะวันเห็นกูแล้วโอ้
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ไอสัตว์ไม่น่า reload เลย
Win.
โอเคครับพี่เดี๋ยวเราไปปั๊มไก่กันพี่
กูไม่น่า reload เลย มา
ลุงไก่
เมื่อมันเอาด้วยมันกล้าด้วยอ่ะ มันกล้าด้วย เดี๋ยวกูไปต้อนรับชีวิตมันก่อน มาเดี๋ยวกูไปเป็นไก่ให้มันแล้วกูจะดูมึงเล่น เคเปล่า
มึงอะ
ฮะ
มาพร้อมกูเลย
เราตรงไปเลยนะเว้ย ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายไม่ต้องไป A ไม่ต้องไป B แล้วตรงแม่งเลยเพราะกูรู้แม่งออกจากทางนั้น
เออเฮีย
คิมตามกูมาด้วยมึงจะเห็นว่ากูไปทางไหนเว้ยเมื่อกี้คิม มึงคนละทางกับกูละ
กูจะไปหามันในฐานเอง
มันไม่ออกประตู
เนี่ยเจอมันอยู่ในฐานเนี่ยนะ
โอ้ยหน้ากากมึง
มันเฮลเมดกูแล้วน่ะ
ก็ใช่ไงเมื่อกี้เห็นหน้ากากมึงหลุดออกมา
น่าโคตรแม่นเลยอะ
ถ้ามีใครไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะเมื่อกี้ คิดว่ามันเก่งปะเก่งสำหรับยศมันนะเว้ย แม่งเอา AK headshot กูได้กูโคตรอึ้งอะ
AK กูก็ headshot มึงได้
คิมอย่าพึ่งเราไม่ใช่ฝ่ายบุกนะเว้ยเราเป็นสีฟ้า
กู เราอะเป็นฝ่ายบุกเว้ย
ทุย แม่งขยันยิงน้องเขาจังอะ
น้องหรือพี่มึงพิมพ์ลงไปเลยว่าอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
อายุ
เท่าไหร่
เจ้าไหร่หรอ
ปูดปูด
โอ้ยสงสารน้องเขาชิบหายเลย
แตก
อยากรู้ว่าน้องเขาจะโวยวายหรือเปล่าตอนนี้
สักพัก6 ขวบค่ะ
กู
กู
เอาจริงให้น้องเลยกูเอาจริงให้น้องเลย
กราบเลย
อย่าเล่นกูจังไอ้นี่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 ไอ้สัตว์เอ้ยคิม กูกำลังจะได้ยิงเขาเลยไอ้สัตว์เอ้ย
Patrick บอกไม่
ตัวนี้กูก็ขอบ้างเหอะไอ้สัตว์
ตัวนี้กูขอ
โอ้เป็นตัวผู้หญิงมึงจะวิ่งแล้วกว่ากูอีก เอาไม่พี่
เอา
headshot น้องเหอะ
มันไม่อยู่ที่เดิมแล้วอ่ะ
อ้าว
เฮ้ย
คนละฝั่งเลยเว้ยเดี๋ยวกูไปเองไอ้สัตว์
ไอ้ เหี้ยอยู่นี่ดีว่ะ
ไอ้เหี้ย
Win.
เดี๋ยวน้องเขาก็หนีหมดให้น้องเขาสัก3,000ให้
เลดี้ต่อครับน้อง น้องครับอย่าออกน้อง
ใจเย็น
มันมีเสียงตอบรับจากได้ไหมที่โอ้
โอ้ยโอ้ย
ยน้องไม่กล้าว่ะ
ใช้กล้าอีกรอบเว้ยโอ้โหอย่ารอบนี้กูจะชงดูดูดูที่มันถือปืนอะไรวะ
สักพักไอ้เหี้ยทศกัณฐ์ปลอมตัว
เออ เฮ้ยไม่ใช่มันเอาทศกัณฐ์บวกดอปเปอร์บวกมิกกี้หือ แม่งเริ่มมาก็ตายแล้วแหละกูว่า
ตอนนายยังกลัวแม่งมาบุกฐานตั้งแต่เริ่ม
เอาสไนป์บุกฝั่งเขาดิ
เอามีดมาวิ่งไล่ฟันเอาเลย
<coughs> กูเอาปืนพกไล่เจาะเลย โอ้ยเจ้าของห้องแม่ง
เฮ้ยเรามีอะไรจะให้ดูเว้ย Patrick มันดูมันลงเนี่ยมันลง
อะไร
ดูนี่นะ
ทางนี้กูว่าไปบ่อยแล้วทำไมกูไม่เคยเห็นอะไรเลยวะโอ้โหโอ้โห
เนี่ยมึงดูดิ
ชัดเลยไอสัตว์เซนเซอร์แป๊บ
อ้าวมาแล้ว
เดี๋ยวก่อน มึงไม่แบ่งให้กูเลยนะ
แม่งยิงกูเลือดเหลือ17อะ
ฮะ มันใช้ปืนอะไรวะยิงเลือดมึงเหลือ17เป็นกูกูตายแน่เลย
AK ไง ไม่ใช่ AK แรงอย่าตายแต่แม่งไม่ตรงเลย
น้องจับ AK เหมือนเดิม น้องเขาจับ AK เหมือนเดิมว่ะ
น้องรักไม่อยู่
กูมั่นใจว่าอายุเท่าๆพวกเราเว้ยรู้ว่าทำไม
ทำไม
ดูจากยศมันดิ เฮ้ยเป็นพวกผู้ใหญ่ป่านนี้แม่งคงยศเพชรกันละ
อาจจะเป็นผู้ใหญ่เพิ่งหัดเล่นก็ได้
เจอ
อาจจะเป็น มันอยู่ไหนวะ
บอกมังทะลุแป๊บ คิมมึงเดินมึงลองเก็บเสียงก่อนดิ เอ้ยมันเก็บเสียงเป็นด้วยว่ะ
เก็บเสียงเพี้ยอะไรเนี่ยมันไม่อยู่แถวนี้
มันอาจจะอยู่ก็ได้มึงไปบีดิ อยู่ไหนวะ
เวลาหมดมันก็แพ้อะช่างมัน
เพราะฝั่งตำรวจมักจะได้เปรียบตลอด
มาละ
ว่าปะ
มาละเงียบๆมันมาละ
เสียงกูเว้ยเมื่อกี้
เดี๋ยว ไม่มึงเงียบๆก่อน
อุ้ยเฮียมาจริง
เพราะว่าแล้วแม่งมาซ้าย
มันก็ไม่ได้เสียงอะไรเลยวะ
เงียบๆเหอะเดี๋ยวกูฟังให้ มึงเก็บเสียงหน่อย
แป๊บนึงนะไว้คลิป มาละ จังหวะนี้น้องเขากล้ามากๆเราไม่สามารถหาน้องเขาได้นะ มึงมาปีเปล่าหนู
มันอยู่ไหนวะ
มึงอยู่ไหนตอนนี้อยู่เอปะเอ้ยอยู่บีอยู่บี
โอ้
แม่งยิงฉันเลือดกูเหลือ5-6เลยดอก
ทีนี้กูไม่เก็บเสียงกูต้องรีบไปให้ทันที่น้องเขาจะไปก่อน
แปลว่ามึงไปบีอีกรอบ
มันมาเอมันมาเอ มันกำลังจะวางเอแต่กูตามหลังมันมาติดๆมันฟังเสียงไม่เป็น
เอาซะแล้วแบบว่ามันแบบว่าอ้ายยิงกูจังนี่
กูฟังเสียงมันออกไงมึงเงียบๆก่อนมึงเงียบๆก่อน เงียบๆก่อนนะ
เสียงเหมือนอยู่แถวนี้เลยวะ มาเอเปล่าวะ
กูไม่ได้ยินเสียงอะกูตามมันไม่ทัน น่าจะมาเอเราเห็นรอยกระสุน
ก็ใช่ไงกูเห็นกูได้ยินเสียงเหมือนแม่งยิงพกอะ
มา
เออนั่นไง
Win.
กูว่าแล้วเมื่อกี้
มันก็จะวางมองระเบิดใกล้แล้วเอาอีกแล้วน้อง
เอาบ่เอาบ่
<laughs> โอเคนะคลิปอาจจะนานไปแล้วนะครับบ๊ายบายฮะเจอกันอี
ก็บายบายครับโอ้มันไปพอดีเลยบายบายครับ